น้องตินกลัวไหม ผีเด็ก ผีเด็กกลัวไหม โอ้ยน่ากลัวมากเลยนะกลัวมากเลยนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ช็อกโกแลตวิลล์นะคะ วันนี้นลินเป็นผีอะไรเนี่ย เป็นผีค้างคาวเหรอ วันนี้ที่ช็อกโกแลตวิลล์มีผีค้างคาวด้วยค่ะ แม่เนตรก็เจอน้องตินกับป๊าป๊าแล้วนะคะ เดี๋ยวตามน้องตินไปเลย ดูสิว่าเราจะได้นั่งโต๊ะตรงไหน ตรงนู้นมีให้แลกไอติมกับป๊อปคอร์นด้วยนะ เอาคูปองแล้วก็พาเด็กๆไปแลกกันเร็ว
บัตรที่ได้เราเอามาแลกไอศครีมหรือป๊อปคอร์นหรือของที่ระลึกก็ได้นะ พี่ตินครับพี่ตินจะเอาไอศครีมสีอะไรเอ่ย
เอาสีแดง
ทุกคน บัตรที่เราได้อะเราสามารถแลกไอศครีมและป๊อปคอร์นณจุดนี้ได้เลยนะจะมีคุณป้าเจ้าหน้าที่คนนี้แหละจะคอยแนะนำให้เรา แต่ทุกคนต้องใจเย็นๆนะตอนนี้พี่ตินหิวแล้วเกาหัวใหญ่เลย และแล้วพี่ตินก็ได้ไอศครีมแล้วเป็นซองสีชมพู ว้าว นี่แน่ข้างในจะเป็นไอศครีมอะไรนะ เอ้รอลุ้นกันอ้าวพี่คิวพี่คอนได้อะไรบ้างเอ่ย อ้าวพี่ไอคอนได้ไอศครีมสีเหลือง ส่วนพี่ไอคิวล่ะ สีฟ้า โอ้ทุกคนได้คนละสีเลยนะ โอ้ ไหนเอามาโชว์กันหน่อยสิ เอาพี่คิว พี่ไอคอน น้องติน โอ้แต่ละคน เป็นปลื้มไปกินไอติมกันดีกว่า โอ้พี่ติน เป็นท่านเขาไปแล้วนะครับอ่า ขอกินไอศครีมซะหน่อยดีไหม เอ่อช่วงนี้ขอพักเบรกแป๊บนึง เอ้าฟองสบู่ที่ไหนลอยมาแถวนี้ โอ้อยากรู้จังเลย ขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม โอ้ สวยมากทุกคน ตอนนี้พวกเราก็มาตามหาฟองสบู่กันนะ เรามาเจอสะพานฟักทอง เดี๋ยวเราลองข้ามไปดูก่อน ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยดีกว่าพี่คิวพี่คอนพาไปหน่อย ฮ่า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  โอ้ย เราเจอ กับ เจ้าห้ากุมาร โอ้ผีกุมารห้าตัวนี่เล่นชิงช้าอยู่ตรงนี้นี่เอง หลังจากเจอผีกุมารห้าตัวไม่ไกลตรงนี้เราก็มาเจอม้าหมุนนั่นไงม้านิลมังกร พี่ตินชอบไหม อ๋อสงสัยพี่ตินอยากจะขึ้นแน่เลย พี่ไอคอนช่วยหน่อยอ๋อพี่ไอคิวก็ได้นะ ฮ่าม้านิลมังกรของพี่ตินนี่เอง ฮ่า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  จับหลักให้แน่นแล้วกัน จับหลักให้แน่นด้วยนะพี่ติน อ้าวนี่ไงบรรยากาศของงาน โอ้ สุดยอดไปเลย เอ้าไปไปมามามาเจอไดโนเสาร์ได้ไงเนี่ยงงไปเหมือนกัน โอ้ไหนลองเข้าไปดูกันดีกว่าสงสัยจะน่ากลัวน่าดูเลยอะ พี่ตินน่าจะชอบนะเนี่ยโอ้โห ไปเลยดีกว่าพี่ติน ทุกคนอยู่ๆเราก็มาเจอรถดอกไม้โอ้สวยมากเลยพี่ตินเราไปดูกันไหมข้างในมีอะไร โอ้ทุกคนเชื่อไหมในรถมีผีโจ๊กเกอร์ด้วย ท่าทางน่ากลัวมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่าเขาจะน่ากลัวขนาดไหน โอ้ มีผีโครงกระดูกด้วย โอ้ย สุดยอดไปเลยพี่คิวน้ำไปดูหน่อยสิโอ้โห โอ้ยร้อนร้อน อ๋อฮ่าฮ่า น่ากลัวมากเอ้ย ท่าทางพี่ตินจะไม่กลัวนะเนี่ยผีโจ๊กเกอร์เนี่ย สงสัยจะชอบนะครับ เอ้า ผีโครงกระดูกนี่ดาไม่ยอมแปรงฟันฟันเหลืองเลยนะเนี่ย ผีโจ๊กเกอร์ก็เช่นกันเหลืองเหลือง และแล้วเราก็มาเจอผีรถตุ๊กตุ๊ก พี่ตินอยากจะขับรถตุ๊กตุ๊กซะแล้วสินะ แต่ไม่เป็นไร พี่ตินยังเด็กยังขับไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูคาปิบาร่าดีกว่า ไปกันเลยพี่ติน อ้าวเฮ้ย นี่มันตัว prairie dog นี่นาพี่ติน ไม่ใช่ตัวคาปิบาร่านะ โอ้เราจำผิดกันแล้ว แต่เขาก็น่ารักดีนะพี่ติน ดูดิยืนสองขาได้ด้วยแหละ บรรยากาศรอบๆเป็นรูปฟักทองไปหมดเลย ดูสิมีแต่สีส้ม สวยมากเลย โอ้ตื่นเต้นตลอด ดูดิดูดิ มีอะไรลอยอยู่บนฟ้าด้วยแหละ อยู่ๆพี่ตินก็อยากจะขับเวสป้าขึ้นมา พี่คิวพี่คอนก็เลยต้องพามา ดูดิ ไม่ยอมลงเลย เห็นไหมอยากขับแต่มอเตอร์ไซค์ เอาไปหาบรรยากาศข้างนอกดูกันใหม่ ไปป้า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 พี่ตินไปเร็ว ไปกันไปกัน เอานี่ไงพี่ติน ตัวคาบิบาร่าที่เราบอกว่าเราจะมาดูกันนี่ไงสองตัวใหญ่ ๆ เลยพี่ติน ว้าวมีแต่คนให้อาหาร นั่นน่ะแหละ ตัว prairie dog อยู่ตรงนั้น เห็นไหม เออ เราไปดูกันดีกว่า นี่ไงนี่แหละของแท้ เจ้าตัวคาบิบาร่าเนี่ย ถือว่าเป็นสัตว์อยู่ในตระกูลหนูนะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยพี่ติน เห็นไหมเขาชอบเล่นน้ำแล้วเขาชอบกินอาหารมากเลยเห็นไหมขนเขาก็จะหนาหนา และนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นเป็นต้นไม้ฟักทองโซนฟักทองไปหมดเลยเห็นไหม แล้วมีให้ชมอีกเยอะแยะเลย ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ในงาน ตามหาโต๊ะกินข้าวของตัวเองก่อน หิวแล้วครับ เอาละ ตามข้างทางนี่เราจะเห็นบรรยากาศของธีม Halloween ไปหมดเลย เอานั่นโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์โดนขัง เอาจะทำยังไงล่ะเนี่ย
Happy Halloween. Happy Halloween.
แล้วเราก็เดินมาเจอมนุษย์หมาป่า อ๋อจะกัดมือโอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดไม่ปล่อยเลยพี่ตินโอ้ย
น้องตินกลัวไหม ผีเด็ก ผีเด็กกลัวไหม โอ้ยน่ากลัวมากเลยนะคะ น้องติดกรงอยู่
สุดท้ายเราก็เดินมาเจอโต๊ะอาหารของเราแล้วครับพี่ติน นี่ไงแม่เนตรนั่งกินพิซซ่าอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ย โอ้ย พี่ตินได้ลูกโป่งมาจากไหนเนี่ย โอ้ชอบเลย เห็นไหมเดี๋ยวขอเวลากินข้าวแป๊บหนึ่ง Let's go! พี่ตินกินข้าวเสร็จไวมากเอามาวิ่งเล่นกันต่อไปเลยเดี๋ยวเราจะไปเจออะไรกันนะ ดู Halloween Chocolate Ville ไปเอ้า นี่มันตัวอะไรเอ่ย หงส์ดำพี่ตินนี่คือหงส์ดำ ไปพี่ติน เดินเล่นกันต่อเดี๋ยวข้างหน้าเราจะเจออะไรนะ อ๋อนี่ไง เรือขบวนพาเหรดเนี่ยตอนนี้เขากำลังจัดเตรียมอยู่ เอ้าบ้านต้นไม้ โอ้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันไหม ปะเตรียมตัวขึ้นไปดูกัน
One, two, three, go!
พี่ไอคิวดูแลน้องด้วยนะเดี๋ยวน้องจะตกบันได โอ้ยสูงซะด้วย ระวังระวังหน่อย ว้าวโอ้ยอะไรวะพี่ติน พี่ตินเห็นอะไรโอ้พี่ตินกลัวอะไรอะพี่ติน ขึ้นไปดูสิอะไร มันน่ากลัวมากเลยเหรอ เฮ้ยผีไม่มีหน้า โอ้ยทุกคนผีไม่มีหน้าเลยอะ หลังจากเจอผีพี่ตินก็วิ่งหนีมาหารถโอ้วในรถมีอะไรในรถมีพี่หมี เอ้าเข้าได้ไหมล่ะไม่ได้ล็อกอยู่ประตูหลังล่ะไม่ได้ล็อกอยู่ ไป พี่ติน เราไปหาที่อื่นเล่นกันดีกว่า ไปเร็วเร็ว ไป อ้าวสุดท้ายแล้วก็มาเจอฟองสบู่อยู่ตรงนี้นี่เองพี่ตินเราเจอแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไป
ว้าวว้าวว้าว
バイバイ。